การอดอาหารแบบ IF มีหลักวิธีอย่างไร ควรอดกี่ชั่วโมง อดช่วงเวลาไหน และจะทำ IF อย่างไรให้ได้ประโยชน์ไม่ก่อโทษ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องภาวะอ้วน และการลดน้ำหนักภาควิชาสรีรวิทยา คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
IF มาจากคำว่า intermittent fasting แปลว่ามีการอดอาหารเป็นระยะระยะ นั่นแปลว่าก็จะมีช่วงอดอาหารสลับกับช่วงที่รับประทานอาหาร
จากหลักการนี้อดอาหารแบบ IF จึงมีหลายวิธี
ห้าหก แบบเป็นอย่างน้อยนะคะ อย่างเช่นกิน หนึ่ง วันอด หนึ่ง วัน กิน หนึ่ง วันอีกวันนึงกินอาหารแคลอรี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้า วันอด สอง วัน หรือว่า สี่ วันอด สาม วัน แต่ที่เรานิยมกันมากคือ สิบหก แปด อด สิบหก แล้วกิน แปด
แล้วจริงๆประโยชน์ของ IF ที่คาดหวังได้คืออะไรครับ
การทำ IF คือการรับประทานอาหารในระยะเวลาจำกัด ประโยชน์ข้อแรกก็คือแคลอรี่มันจะต้องลดจากการจำกัดเวลา
IF ยังมีส่วนทำให้เกิดกระบวนการสำคัญ
ก็คือกระบวนการที่เรียกว่า autophagy เซลล์กัดกลืนกินเซลล์ตัวเองมันดียังไง เหมือนถ้ามีอาหารในตู้เย็นมากๆ ก็จะหมักหมมสะสมแล้วเน่าเสีย แต่ถ้าเราขาดอาหารเนี่ยเราก็จะพยายามเอาของทุกอย่างในตู้เย็นเนี่ยมากินให้ตู้เย็นโล่งที่สุด ก็คล้ายๆกันเมื่อเราอดอาหารนานขึ้นตั้งแต่ สิบสี่ ชั่วโมงเป็นต้นไป มันจะกระตุ้นกระบวนการ autophagy หรือการกัดกลืนกินเซลล์ตัวเอง มันก็จะเอาโปรตีนที่พับผิดรูปอะไรที่เสื่อมสภาพรวมทั้งเชื้อราแบคทีเรียไวรัสมาทำลายอยู่ในไลโซโซม จะได้เป็นกรดอะมิโนและสารต่างๆ เอามาสร้างเป็นสารใหม่ที่ไม่เสื่อมสภาพ เราเรียกว่า rejuvenate process ก็คือทำให้มีความอ่อนเยาว์ขึ้น ลดความเสี่ยงต่อโรคต่างๆ
IF ส่งผลต่อปริมาณอินซูลินในร่างกาย
พอเราอดอาหารน้ำตาลกลูโคสเราจะเริ่มลดต่ำลง ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยปกติมันจะสูงเมื่อระดับน้ำตาลกลูโคสสูงขึ้น และอินซูลินเนี่ยจะต้านการสลายไขมัน ฉะนั้นถ้าเรากินอาหารที่มีน้ำตาลเราจะลดน้ำหนักยาก เพราะว่าไขมันมันจะไม่ถูกสลาย เนื่องจากอินซูลินเนี่ยมันมีระดับสูง แต่พอเราอดอาหารปุ๊บน้ำตาลกลูโคสเริ่มต่ำลง ระดับฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยเริ่มลดลง เราก็จะสลายไขมันได้มากขึ้น
IF ส่งผลต่อฮอร์โมนที่ช่วยสลายไขมัน
ฮอร์โมนที่สลายไขมันเนี่ยมี สี่ กลุ่มที่เรารู้จักกันนะคะ ก็มีกลูคากอน คอร์ติซอล อีพิเนฟริน นอร์อีพิเนฟริน และ growth hormone ตัวนี้ก็จะเพิ่มสูงขึ้น ตัวหลักๆที่มีประโยชน์ก็คือ growth hormone growth hormone คือฮอร์โมนแห่งการเจริญเติบโต มันจะช่วยสลายไขมัน แล้วก็จะช่วยคงมวลกล้ามเนื้อไว้ด้วย ทำให้มวลกล้ามเนื้อไม่ถูกสลาย กล้ามเนื้อเราก็จะยังมีอยู่ ซึ่งตัว growth hormone เนี่ยมันจะหลั่งตอนตอนหลับลึกประมาณตีหนึ่งตีสอง นั่นแปลว่าถ้าเราอดอาหารในช่วงกลางคืนเนี่ย growth hormone มันจะหลั่งเพิ่มขึ้น ช่วยเสริมสร้างซ่อมแซมโปรตีนส่วนที่สึกหรอและคงกล้ามเนื้อไว้ ที่ตัวเองชอบคือมันกระตุ้นการสร้างโปรตีนทั่วร่างกาย คอลลาเจนทำให้เราไม่เหี่ยวไม่ย่นทำให้เรายังสาวยังสวยอยู่ แต่ถ้าเรารับประทานอาหารกลางคืนเนี่ยอาหารโดยเฉพาะไขมันกับน้ำตาลเนี่ยจะไปยับยั้งการหลั่ง growth hormone ฉะนั้นกินนมอุ่นๆก่อนนอนเนี่ยไม่ต้องเลยนะคะ เพราะนมมันมีทั้งคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมัน
รวมทั้งฮอร์โมนความเครียด
ฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียด ตัวนี้มันจะหลั่งมาเมื่อเราเครียดมากขึ้น ตัวนี้จะสูงตอน แปดโมงเช้าค่ะ ปัญหาของมันก็คือมันจะมีการสลายไขมันที่แขนขา สะสมไขมันที่พุง และสลายกล้ามเนื้อด้วย ถ้าเราไม่กินอาหารเช้า เราอดอาหารเช้า คอร์ติซอลมันจะสูงต่อเนื่องยาวนาน เราก็จะมีการสะสมไขมันที่พุงมากขึ้น แล้วกล้ามเนื้อเราก็ถูกสลายไปมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใครไม่กินอาหารเช้าเป็นประจำเนี่ยก็จะมีปัญหาไขมันสะสมที่พุงแล้วก็สลายกล้ามเนื้อ
กรดไขมันอิสระจะกระตุ้นการกัดกลืนเซลล์ตัวเอง
หลังจากสลายไขมันแล้วเราจะได้กลีเซอรอลกับ free fatty acid หรือกรดไขมันอิสระกลีเซอรอลเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาล จะถูกไปใช้ทั่วร่างกาย อีกตัวหนึ่งกรดไขมันอิสระหรือ free fatty acid พอมีมากๆเนี่ยร่างกายของเราจะเปลี่ยนให้เป็น ketone body สมองเอาไปใช้เป็นพลังงานได้ ข้อดีของมันก็คือถ้ามี ketone body มากขึ้นระดับหนึ่งเนี่ยก็คืออดอาหารตั้งแต่ สิบสี่ ชั่วโมงขึ้นไป ตัวนี้เนี่ยมันจะไปกระตุ้นกระบวนการกัดกลืนกินเซลล์ตัวเองหรือ autophagy ที่พูดไปละ
ดังนั้นวิธีทำ IF ที่อาจารย์แนะนำ
เราจะทำสูตรไหนก็ได้ที่เหมาะกับเราแล้วทำได้ในระยะเวลายาวนาน ถ้าง่ายสำหรับคนไทยก็คือเริ่มกินตั้งแต่เช้า เช้าไม่ควรเกิน แปดโมง กินอาหารให้เพียงพอให้อิ่มให้มีความสุข แล้วก็หยุดกินให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ บางคนอาจจะเริ่มจาก หกโมงเย็น ค่อยๆขยับมา ห้าโมงเย็น สี่โมงเย็น ตัวเองเนี่ยปกติตัวเองจะกินไม่เกินบ่ายสอง เพื่อให้มั่นใจว่าระยะเวลาอดอาหารเนี่ยมากกว่า สิบแปด ชั่วโมง
ส่วนทางตรงกันข้าม
อดเช้ากินเย็นเนี่ยมีข้อมูลชัดเจนแล้วว่าเกิดผลเสีย อาจจะไม่ได้ผลต่อการลดน้ำหนักและดื้อต่ออินซูลิน ความดันหลอดเลือดเพิ่มสูงขึ้น มันก็มีหลักฐานชัดเจน
การทำ IF กินอะไรได้บ้าง ห้ามกินอะไร ติดตามได้จากชัวร์ก่อนแชร์อีกตอนหนึ่งนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ทุกคนต้องตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนที่จะแชร์นะคะ ถ้าข้อมูลไม่ชัวร์เราก็ไม่ควรที่จะแชร์ค่ะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม